สวัสดีค่ะ OkPk ซี เอ็ม Channel ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเราจะลองใช้โปรแกรม Premiere ในการตัดต่อวิดีโอค่ะ ซึ่งเราจะทำการแยกเสียงออกจากวิดีโอที่ทำการตัดต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีวิดีโออยู่สองตัวค่ะ ซึ่งเป็นพื้นสีเขียวนะคะ และอีกอันนึงจะทำซ้อนเป็นพื้นหลังค่ะ โดยทั้งสองตัวนี้นะคะก็จะมีเสียงทั้งคู่เลย แล้วเราก็จะเริ่มจากตัวพื้นหลังนะคะ ก็จะแยกเสียงวิดีโอนะคะ ออกจากตัวตัวนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะลากวิดีโอมาที่ไทม์ไลน์ค่ะ และสังเกตนะคะว่า layer ของวิดีโอนะคะ และเสียงนะจะอยู่คู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับไปด้วยกัน โอเค เราจะแยกนะคะ โดยใช้เมาส์นะคะนำไปคลิกขวาที่ layer ของเสียงค่ะ แล้วก็เลือก Unlink ค่ะ แล้วก็ลากดูนะคะ ตอนนี้เขาก็แยกออกจากกันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็ตัดเสียงนี้ทิ้งไปนะคะ เพียงเท่านี้ก็แยกเสียงออกจากวิดีโอตัวนี้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการหัดใช้งาน Premiere ของเราค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ